วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาพบสารคามพิทยาคมครับ
สุราษฎร์วิทยาครับเป็นแชมป์สายแล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาเป็นรองแชมป์สายครับ
โดยหมายเลข5ครับน้องพนุชนาถครับ น้องเสิร์ฟมาแล้วตั้งมาลูกนี้ตี
อื้อฮือ
เอาครับยังรับได้บุกแล้วครับสารคามตีลูกนี้ ก็ยังรับได้ครับ ต้องแก้ไปก่อน ตั้งมาเอาครับมีโอกาสบุกกับสารคามหัวเสาตี แม่มีเสียงนกหวีดแล้วครับ ก็แม่น่าจะโดนเน้นแหละครับอยุธยาผู้ช่วยผู้ตัดสินครับเอาครับ เสิร์ฟมา และอยุธยามันล้นครับและยังไงครับแก้ไว้ได้ ตั้งมาอยุธยาเซตมาลูกนี้เต็มเต็มตีอัดบล็อกแต่ยังรับไม่ได้สารคามได้บุกบ้างแล้วก็ตีจังหวะนี้ลิเบโร่พุ่งรับออกไปครับโอ้โห
อื้อฮือ ขึ้นแท่นอัฒจันทร์ไปเลยนะคะ
เห็นอยู่ในสนามนะครับคือมีชื่อมานะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ลงครับยังไม่ได้เห็นเลยครับครับปืนใหญ่พระนครยัดได้มาต้องเก็บบอลมาเล่นครับแล้วก็ตีบอลข้ามไปก่อนครับเอาเกือบไปครับ ให้มาปืนใหญ่พระนครอีกทีหนึ่งครับแต่ว่า
อื้อฮือ
ได้ครับเป็นแต้มครับของทางฝั่งพาณิชการอยุธยาครับสบายๆแล้วครับแต่ว่าลุ้นในเรื่องของการเป็นแชมป์สายเท่านั้นครับบอลแรกไม่ดีครับยกมาตีลูกนี้ร้องได้ครับสารคามพิทยาคม3 เมตรกลางตีครับออมสิน ให้มาหัวเสาฝั่งซ้ายครับตีมายังได้ไหมแล้วก็ตีบอลข้ามไปก่อนครับงัดกันขึ้นมาได้เอาครับโอกาสของอยุธยาวางหลังบล็อกดักรอแล้วครับ แล้วก็ออมสินเคาะข้ามมาก่อนงัดขึ้นมาได้ไปหัวเสาฝั่งซ้ายบ้างครับอยุธยาแล้วก็ไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ต้องฟอร์มโดนครับเสิร์ฟต่อครับจังหวะนี้ข้ามมาเอ้าไม่มีใครเล่นต่อครับว่ายืนข้างๆนี่ยักไหลเลยครับ
เอา พาณิชการอยุธยาครับ เสิร์ฟมา น้องปีใหม่ครับบอลแรกไม่ดีครับแล้วเคาะข้ามมาก่อนอยุธยาบอลเร็วบ้างครับวาง
อืม
ยังได้ครับขุดมาจากเน็ต แล้วก็ได้ครับ หัวเสาฝั่งซ้ายมาแล้วปืนใหญ่พระนครครับโอ้
โอ้โฮ
ปืนใหญ่
หันมองแล้วเสียดายเลย
โอ้โหเลยครับ <laughs> ทำปากนี่อ่านปากรู้เลยครับจังหวะนี้ สารคามได้บุก3 เมตรหลังตีดีครับแต่ว่าบอลมันยังอยู่ครับและตีครั้งหนึ่งบอลเร็วยังอยู่ครับและออฟซิตี้
อืม อื
ครับทัดครับออกไปครับแม่
ม เห็นกล้องปุ๊บชู2นิ้วเลย
<laughs> เอาครับเสิร์ฟมาครับสารคามพิทยาคม และตั้งไว้ได้ตีอย่างเดียวไม่สนหน้าอินหน้าพรมครับ
อื้อฮือ
<laughs> ปืนใหญ่พระนครน้องฝ้ายครับโอ้โหท่าน
ของอยุธยา
เสิร์ฟมารับไว้ได้แล้วได้บุกแล้วครับจังหวะนี้ตี ครับยังแก้ได้อยุธยาเคาะข้ามไปก่อน ลิเบโรตั้งมาให้ออมสินต
อืมี โอ
แม่
้
เรียบร้อยครับโอ้โหตีไม่แรงครับแต่ว่ามันยัดบล็อกเข้าไปครับ
ปืนใหญ่พระนครครับเสิร์ฟมาตะกตุนรับได้ให้มาหัวเสาฝั่งซ้ายบินมาตีสารคามรองได้ครับพัชรพรเลือกไปให้หัวเสาฝั่งซ้ายเหมือนกันอยุธยาโอ้ตะกตุนครับ
โอ้โฮ
โอ้เมื่อกี้ยังกิ้งอยู่เลยครับลุกมารับอีกแล้วครับ
โอ้
เสิร์ฟครับ ทางด้านของพาณิชการอยุธยา
โดยทางด้านของน้องฟางครับเสิร์ฟมาลูกนี้ ตั้งมาตีแม่เต็มบล็อกเลยครับโอ้โห จังหวะนี้บล็อกแน่นครับ
เดี๋ยวดูครับ
สับช่อง7
เดี๋ยวดูครับว่าเหนียวหรือเปล่านั่นแหละครับแม่แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์ครับแขนซ้ายสักชาติราชสีห์ครับเอาครับแต่ว่าแขนขวาอันนี้สักช่อง
อื้อฮือ
7 HD ครับนำอยู่ครับแล้วก็เป็น set point ด้วย เสิร์ฟมา บอลแรกไม่ดีครับไม่เข้าจุดครับ ยกมาตีลูกนี้เบนเทนลองได้ไปครับ3 เมตรกลางเคาะวางมาออมสินดักอยู่ครับสารคามวิทยาคมหัวเสาด้านขวาตีฉลับบล็อกนิดนึงยังได้ครับพนิชการวิทยามาหัวเสาด้านขวาบ้างเกี่ยวได้ออมสินแล้วโอ้จังหวะ 2ไม่มีใครมาช่วยครับแล้วก็ปิดไปเลยครับเซตนี้ครับพาณิชการอยุธยาครับเอาชนะไปในเซตแรกครับ25-13ครับ
โอ้โฮ
เทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาจะเสิร์ฟครับโดยหมายเลข8ครับ น้องอิงครับนภัสราผ่านโคตรเสิร์ฟมาลูกนี้ ตั้งย้อนหลังไป3 เมตรหลังแล้วก็ เอาเท้าช้อนขึ้นมาครับแต่เพื่อนไม่ตามครับโอ้โหอุตส่าห์แก้มาได้แล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
พัชราพรเซิร์ฟมา ตะกตุนรับได้ เลือกให้มาออมสิน
อื้อฮือ
โอ้ไปลองไม่ทันครับ
ครับ ดูครับ
พัชราพร เสิร์ฟมา ตะกตุนได้ครับยกมา แม่ตรงกลางลูกนี้โอ้โห
อืมอุ๊ยอุ๊ยโดนหน้าหรือเปล่าคะ
ต้องยกมือขอโทษเลย
ขอโทษเลยครับ
<chuckles> แต่ว่าอันนี้คือเพื่อนแท้นะเบอร์9เพราะว่าหัวเราะก่อน <chuckles>
ครับ
ใช่
วิทยาคมค่ะน้องออมสินลงไปเสิร์ฟ อื้อฮือรับคนแรกได้เซตมาให้หัวเสาตบไปติดบล็อกเอาอีกแล้วค่ะ <chuckles> บล็อกกลับมาแล้วเข้าตัวเองอีกแล้วนะคะ ตบไป ตั้งบอลให้หัวเสาอีกสักหนึ่งรอบโดนบล็อกแล้วก็ยังได้อยู่ค่ะ สารคาม ควักกลับมาได้ไหมต้องฟรีบอลข้ามไปก่อนค่ะ ลองไว้ได้เซตมาแบบนี้หัวเสาอีกหนึ่งครั้งตุ๊กตุนรับได้ลูกถลำไปต้องแก้บอลไปก่อนค่ะ จังหวะนี้หัวเสาลงมายังช้อนไม่ได้อยู่ เซตมาให้สามหลังสาดไปก่อนนะคะ
นะ
กระตุนตั้งมาหัวเสาหมายเลข14สับไปเรียบร้อยค่ะ
ครับพนิชการยุทธยาจะได้เสิร์ฟครับน้องปาวรัศนันเสิร์ฟมา
ขึ้นบล็อกคนเดียว
ลูกนี้ตั้งมาหัวเสาหวดมาลูกนี้ยังรับไม่ได้ครับโดยลิบิโล
อืม
แล้วเราหัวเสาบ้างครับแล้วก็เรียบร้อยครับแม่ทางด้านของน้องปีใหม่ครับนิชกร
โอ้ ย
แต่เหลียวมองเนี่ยฮะกล้องจับแล้วครับน้องตุ๊กตุ่นนะฮะใครที่ request มาครับกล้องจับให้แล้วขึ้นมาจังหวะนี้หวด ครับได้บุกครับ อยุธยาตีมาสารคามรับได้แล้วได้โอกาสหัวเสาแล้วแต่ว่ามันติดบล็อกเต็มๆครับนี่ฮะ
โอ้
monster block ของอยุธยาครับ
อื มน้องชมพู่ฮะ
ทั้ง2ทีมทั้ง3ทีมครับในสายดีครับอ้าวลูกนี้ครับบอลแรกไม่ดี ฟรีบอลข้ามไปครับโอกาสของอยุธยาให้มาตีจังหวะนี้คืรับสวยทีเดียวครับหมายเลข7นิชากร
อ ม อย่าได้ request มาค่ะ
ตีมาตรงนี้ ครับ
กล้องเราใจดีค่ะ
เอาครับนี่ฮะแล้วก็เป็นเรื่องครับรับได้ด้วยแล้วก็ตีบุกขึ้นมาเรียบร้อยครับแม่
โอ้ย
เอาครับเสิร์ฟมา ตั้งมาลูกนี้เอาครับจังหวะลักไก่บ้างครับเล่นจังหวะ2ครับว่าเซตลงไปในที่ว่างฝั่งตรงข้ามครับดูครับไม้เต็มมือเท่าไหร่เอาครับนักตุนตั้งมาให้เอาแล้วก็เอาบ้างครับแม่เห็นเขาทำแล้วก็จะทำบ้างครับแม่
อา
น้องแพนเอาบ้านเนี่ยให้ยิ้มเขินๆเป็นหน้า3นะครับทางฝั่งของสาขาพิทยาคม แล้วตีมา เบนเทนแล้วครับ
23แล้วนะครับ ตีมาจังหวะนี้ตุ๊กตุนรับได้มันติดเน็ตครับโอ้โห บอลมันโค้งมาตุ๊กตุนต้องวิ่งมารับแล้วครับ เอาครับขึ้นแท่นแล้วและยังไงครับแม่เป็น S อีกครั้งครับ 2S ครับชนะไปเลยครับ25-20 คะแนนครับอยุธยา
เสิร์ฟครับ ผู้สินให้สัญญาณน้องแพนนะครับ เสิร์ฟมา บอลแรกได้ครับอยุธยา ปืนใหญ่พระนครยังคงทำงานครับแต่ว่าได้อยู่ออมสินเพื่อนรองไม่ทันแล้วครับ
นี่ฮะ วันนี้อยุธยาได้เสิร์ฟต่อเป็นลูกที่3แล้ว ตั้งมาตีบอลเร็วครับเรียบร้อยเลยครับแม่บอลเร็วทำงานแล้วของทางด้านสารคาม
โอ้โฮ อืม
ตีมา <laughs> ขึ้นมาจังหวะนี้ตีอ้าวครับเรียบร้อยเหมือนกันครับ
โอ๊ย โอ้โฮ
โอ้ย ปืนใหญ่พระนครครับซึ่งมันก็จะไปนู่นแล้วนะใต้บอลครับอ้าวครับจังหวะนี้เสิร์ฟมา
ครับ
ตั้งมาลูกนี้3 เมตรเคาะข้ามมาก่อนขึ้นมาจังหวะนี้ตีครับติดเน็ตครับ
อื้อฮือ
ติดบอลครับขอไฟ
โอ้โฮอีกรอบ
ตุ๊กตุนรับได้ดีเคาะข้ามมา
อ้าว
นี่ครับลักไก่ครับโอ้โห
โอ้โฮ
เล็งไว้แล้วครับน้องอิงครับนวัสราพันโคตรครับดูครับ
เสิร์ฟครับพนิการวิทยา
เสิร์ฟมาลูกนี้รับไว้ได้ครับเซตมาตีลูกนี้ยังไว้ยังเอาอยู่ครับ
อื้อฮือ
แล้วก็ปืนใหญ่พระนครก็เคาะข้ามมาตีลูกนี้เอาครับรับไม่ได้ น้องปลายตี
โอ้โฮ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
คือชุมชนป้อมเพชรครับซึ่งแข่งขันรอบคัดเลือกรอบแรกด้วยแต่ไม่ผ่านครับ แล้วก็เป็นเดิมทีจะเป็นทีมม.ต้นนะฮะ
ครับ
แล้วพอม.ปลายก็จะมาที่นี่แต่ตอนนี้ไปอยู่ชุมชนป้อมเพชรหมดแล้วครับ
แล้ว ครับ ครับเดี๋ยวก็
อ้าวแล้วก็ได้แต้มครับทางด้านสารคามพิทยาคมครับ
ครับคือ
ชมพู่สุภานิชา ออมสินบอลแรกไม่ดีครับแผนยกมาให้ตีเคาะวางมาได้อยู่ครับอยุธยาปืนใหญ่พระนครยังเซฟบล็อกไว้ได้อีกครั้งหนึ่งเคาะ
อืม
โอ้โหวางครับเลือกวางแล้วเคาะมาตักกะตุนงัดข้ามมาก่อนครับโอกาสของอยุธยา
โอ๊ยได้ไหม
ไหลหลังมายังได้อยู่ครับ แล้ว3 เมตรกลางบินมาตีรับได้ครับบอลแรกไปนู่นครับปืนใหญ่ดาบที่3ครับโอ้โห
โอ้โห
ต้องยิง3ทีครับถึงจะได้แต้มนี้ครับแผนนี้เซตเตอร์ครับ เสิร์ฟมา บอลแรก ได้ครับแล้วบอลเร็วครับเบนเทนครับเจอเบนเทนเข้าไปแล้วฮะ
โดยหมายเลข9ครับน้องปลายเสิร์ฟมาลูกนี้ ตั้งมาตีครับว่าเบนเทนครับโอ้โหโหดจัดประหลัดบอกครับ
ทีมที่เข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วนะฮะ ลองคอมเมนต์หน่อยครับเชียร์ทีมไหนกันบ้างครับเอ้าอย่างบล็อกโอ้จังหวะนี้ทำได้ดีครับโอ้โหบล็อกอยู่เลยครับไล่มาครับสุรนารีพิมพ์เข้ามาบอกเชียร์สุรนารีนะครับ เอาดูกันก่อนครับเกมนี้ ให้มาบอลเร็วยังได้อยู่แล้ว3 เมตรกลางตีมาดักได้ครับ สาขาพิทยาคมออมสินยัดมาได้มาบ้างเหมือนกันแหละครับ
เสิร์ฟมาลูกนี้
เสิร์ฟ
ตั้งมาพอได้ครับแล้วง้างมาเนี่ยฮะโอ้โหอย่าให้เขาได้ง้างครับ
โอ้โฮ อื้อฮือ
ปืนใหญ่พระนครน้องฝ้ายพัชราภรณ์
กิฟเยอะของเราครับเสิร์ฟมาบอลแรกได้ให้มาตีครับเบนเทนครับต้องเปลี่ยนมาเป็นเบนเทนบ้างแล้วครับน่าจะ
อื ม
<laughs>
ไปพลาดอีกทีรอบสุดท้ายนะครับเสิร์ฟมา
เอา
บอล แรกล้นเกี่ยวมานิดนึงแล้วก็เป็นแต้มของอยุธยาครับนี่ครับเวอร์ไปครับ
เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเลยค่ะ
ปิดไปเลยครับ
ทางเทคโนโลยีวิทยานะคะเทคโนโลยีพณิชการวิทยาชนะไป3-0เซต25-13 25-10แล้วก็25-17นะคะ
ครับ
ก็เข้าไปในฐานะแชมป์กลุ่มนะคะสำหรับสาย
ใช่ครับ
C ค่ะ